สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าตอนที่หน้ายังสดสด <laughs> อันนี้คืออะไรค่ะพี่น้องคะ เราจะมาเว้าเรื่องคบขันคบขันขันขันของพ่อใหญ่ให้ฟัง เนาะ ก่อนที่เว้าเรื่องคบขันก็ของามก่อนเถอะ เนาะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะพี่น้องคะตื่นขึ้นมานี่แหละค่ะล้างหน้าแปรงฟันล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าล่างเมื่อให้เห็นเลยค่ะล้างล่างล้างหน้าบน <laughs> ล้างหน้าล่างล้างหน้าบนเรียบร้อยโรงเรียนไทยลาวโอ้ยเรียบร้อยโรงเรียนอีสานเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลมีเรื่องสิบอกให้ฟังเรื่องหนึ่งพี่น้องค่ะนี่แหละคือว่าปกติพี่น้องค่ะปกติวิไลสิใส่ของอะโอเล่เนาะอันไม่ได้ค่าโฆษณาคือว่าดอกค่ะ แต่ว่าปกติเดี๋ยวสิถามว่าวิไลใส่อีหยังวิไลอ่ะ <laughs> ผมติดปาก อันปกติวิไลสิใส่นี่ราคาก็บ่เท่าใดเนาะพี่น้องค่ะ200-300เฮาใส่เทื่อนึงก็4เดือน5เดือนเนาะบางเทื่อก็เกือบ6เดือนเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราใช้ทาแต่หน้า แต่ว่าวิไลเอามาจากเมืองไทยแล้วมันเมิดค่ะ มันใส่อยู่เมืองไทยอยู่แล้วมันเมิดเมิดบัดนี้อยู่นี่เขาบ่ได้เอิ้นโอเล่ค่ะ อยู่ที่เยอรมันเขาเอิ้นโอลานเนาะโอลานโอลานเนาะพี่น้องค่ะ วิไลก็เคยใส่ของลอรีอัลเนาะของลอรีอัลบัดนี้ วิไลสิใส่เป็นแบบว่า วัน กลางวันแล้วก็กลางคืนเนาะค่ะพี่น้องคะใช้กลางวันแล้วก็กลางคืน มันจะเป็น มันจะเขียน Nacht แล้วก็ Tag สำหรับบ้านเฮากับกลางวันกลางคืนเนาะวิไลจะใส่โอเล่วิไลก็สิใส่กลางวันกลางคืนเนาะพี่น้องคะแต่บางทีอันใดหมดอันนึงปุ๊บก็ใส่ร่วมกันไปหมดนั่นล่ะขอเดี๋ยวว่า คือว่าเราล้างหน้าถ้าเราไม่ทาครีมเลย มันก็จะเป็น ห้าวๆหนาเนาะภาษาบ้านเฮาเอิ้นมันห้าวหนานะคะพี่น้องคะภาษาบ้านเรามันห้าวหน้ามานี่อันนี้มันเมิดพี่น้องคะหมูบานี้ พ่อใหญ่เราไปธุระเนาะพ่อใหญ่เราไปบัดนี้แล้วก็ขี้ขานขี่มอไซค์แต่ขี่มอไซค์น้ำเหล้าเดี๋ยวจะ ต้องใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อใส่นั่นใส่นี่คือมันเรื่องมากการขี่มอไซค์ในเมืองนอกมาความบางเทื่อเขาเจ้าแบบว่าใส่เสื้อมอไซค์ใส่กางเกงใส่แบบหมวกกันนงกันน็อกต้องครบสูตรเนาะเพราะว่ามอไซค์เมืองนอกเขาต้องเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องวิไลก็ขี้คร้านไปน้ำเหล้ากันเลยว่าโทรบอกเราว่าพ่อใหญ่อันนั้น ขากลับมันจะแวะโรสมันให้ข่อยในเด้อรถมันจะเป็นร้านขายพวก เน้นพวกของเครื่องผู้หญิงของเครื่องใส่แบบว่าพวกสระผมคือว่าเกี่ยวกับของกินสิมีแต่ของใส่เนาะค่ะสิมีแต่ของใส่จะบ่มีของสดมีจะบ่มีพวกแอลกอฮอล์บ่มีหยังเป็นของใส่พวกครีมพวกแป้งพวกของเด็กเล็กพวกของสำอางเนาะร้านโรสมันอยู่ในดอยสลันเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้พ่อใหญ่เอามาให้ข่อยเบิ่งไหม โปรดพ่อมโนครีม <laughs> สั่งซื้อ2กล่อง ได้มา2กล่อง อันสั่งซื้อ2เอามา4พอถามพยายเจ้าคือเอามาหลายแท้เอาเธอบอกให้ฉันซื้อ2ฉันก็ซื้อ2ความหมายข่อยซื้อ2น่ะคือซื้อ2เวลาก็คือว่าซื้อ2กล่อง1ชุดเวลาบอกระวังสิคือกลางคืนอันนึงแล้วก็กลางเว้นอันนึงแค่2กล่องเราหอบแล้วบอกว่าเรานึกว่าให้เราซื้อย่างละ2กล่องทั้งกลางเว้นกลางคืนพี่น้องคะบริท่าละอาบไปพอบัดนี้เอาละค่ะพี่น้องคะ วันนี้พ่อใหญ่ไปอยู่มื้อนี้พ่อใหญ่ไปพาเมียไป หาหมอเนาะค่ะเพราะว่าคือวิไลบอกแล้วกับเมียเรา บ่มีแห้งเนาะแต่ว่าเพิ่นไปเที่ยวเพิ่นเดินเฮินได้เพิ่นสะดวกสบายคือ <laughs> เป็นนี่แหละแต่ว่ามันอยู่ข้างในเนาะมะเร็งมันอยู่ข้างในบัดนี้เพิ่นพาตรงนี้เพิ่นแผลมันก็สิเปิดตลอดแล้วก็บัดนี้เพิ่นไปหาหมอโรงพยาบาลไป เข้าอีหยังเนี่ยสิว่าเขาคีโมก็บ่แม่นว่าไปหยังนี่ล่ะไปตรวจไปหยังวิไลก็บ่ถามเพราะว่าวิไลก็บ่อยากซอกแซกถ้าเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นก็เว้าให้ฟังเฮาก็ฮู้ว่าเออไปนั่นไปนี่เนาะค่ะคือถึงเพิ่นจะเลิกกันกับเมียถึงว่าจะอยู่ใครอยู่มันก็จริงแต่ว่าพ่อใหญ่เราเป็นสุภาพบุรุษพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เราเป็นคนดีอีหลีพ่อใหญ่เราเป็นสุภาพบุรุษเราแบบว่าคือแบบว่าซอยเหลือทุกอย่างทุกอย่างเนาะค่ะเพิ่นก็เว้ากับวิไลว่า ถ้าฉันมีแฟนคนเยอรมันถ้าสมมติเธอเป็นคนเยอรมันนำกันนี่ฉันสิไปสูงสิงกับเมียฉันบ่ได้อีกแล้วเด้แต่นี่ดีที่ว่าเธอบ่หึงก็ว่าโอ้วิไลบ่หึงหรอกค่ะเพิ่นอยู่มากัน30กว่าปี40กว่าปีเนาะพี่น้องค่ะเจ้าของหัวมาอยู่แค่8-9ปีเนาะอันเพิ่นมันเป็นคู่ชีวิตกันมาก่อนว่าเพิ่นมาอยู่นำเฮาก็เพิ่นไปซอยเหลือจุนเจือกันก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้พ่อใหญ่บ่อยู่พาเมียเราไปขับรถ ให้เมียเราเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปขับรถเมียเราพาเมียเราไปโรงพยาบาลเนาะค่ะพี่น้องคลิปที่แล้วคลิปที่ผ่านมาวิไลให้เห็นแล้วว่าวิไลกับพ่อใหญ่น่ะอยู่ห้องยังไงเล็กขนาดไหนเท่าใดเนาะค่ะเนาะหนึ่งห้องแล้วก็บวกกับครัวกับห้องน้ำแค่นั้นเนาะภาษาเยอรมันเขาเอิ้นว่าหยังก็ Eine Wohnung ก็คือหนึ่งห้องหนึ่งเดียวเนาะที่นอนห้องรับแขกอยู่ห้องเดียวแต่เป็นห้องน้ำกับครัวก็แยกอยู่ค่ะแต่ว่าห้องซักผ้าน่ะวิไลเคยพาลงไปเบิ่งแล้วเตียนึงนะคะต้องเดินออกไปค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยววิไลสิพาไปซักผ้า ไปพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปซักผ้ากัน <laughs> นี่ก็เป็นห้องซักผ้านะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นห้องซักผ้านะคะพี่น้องคะจะอยู่อีกตึกหนึ่งด้านหลังเนาะค่ะเป็นบ้านคือกันล่ะค่ะแต่ว่าเขาเจ้าก็จะแบบเป็นบ้านคือทรงของวิไลล่ะค่ะแต่มันก็มีอยู่ห้องแบ่งห้องเป็นออกไปเนาะค่ะเนาะบางห้องเขาเจ้าก็ซื้อบางห้องเขาเจ้าก็เช่า นี่ค่ะมันก็เป็น ห้องซักผ้านะคะเนาะพี่น้องคะนี่ค่ะเป็นสำหรับห้องซักผ้าอย่างเดียว นี่ค่ะ ของพ่อใหญ่มีตู้เดียวค่ะบางตู้เขาเจ้าก็เป็นแบบว่าซักแล้วก็ปั่นแห้งเนาะค่ะเนาะแต่ของพ่อใหญ่เป็นแบบว่าซักแล้วก็แห้งในโตเลยแบบแห้งแล้วพอเอาออกจากเครื่องก็เอาไปพับเลยนะคะ ดูสักแป๊บพ่อใหญ่บอกว่าปกติแบบว่ามีแต่พ่อใหญ่ดอกค่ะปกติมีแต่พ่อใหญ่ลงมาซักเนาะค่ะเนาะแต่กี้วิไลลงมาซักดูอยู่ตั้งแต่พ่อ หลังๆมานี่ส่วนมากแต่กี้สมัยที่เราเฮ็ดงานน่ะวิไลจะลงมาซักดูช่วงอยู่นำกัน 2-3 ปีแรกน่ะช่วงนั้นพ่อใหญ่เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะส่วนมากการไปซื้อของซื้อหยังกับวิไลก็ปั่นจักรยานไปซื้อของไปซื้อของซื้อผักซื้อหยังบัดนี้ก็ที่จริงอันนั้นพ่อใหญ่มาก็พาไปเฮ็ดได้อยู่ค่ะพาไปซื้อได้อยู่แต่เฮาซื้อแบบว่าเฮาว่างยามเฮามาเฮาว่างบัดช่วงนี้พ่อใหญ่เราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะไปไสมาไสก็มีแต่พ่อใหญ่เรานั่นเอง โอเคไปค่ะ ปิดไฟปิดไฟ โอเคค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้บ้านคุณยายงามงามมึงไง ตะกี้มีดอกไม้ ดอกไม้ดอกไหล ดอกไม้สวยมากเป็นสวนที่มีแต่ดอกไม้เนาะ เพิ่นอยู่กัน อันนั้น แม่ยิ่งเนาะสองเฒ่า ก็ลูกสาวเพิ่นล่ะค่ะ นี่เนี่ยหญ้าตั๊กแตนเห็นบ่ แถวนี้ไม่มีหมาค่ะไม่มีหมาแล้วก็ไม่ได้สกปรก ข้างรั้ว สะอาดสะอ้านเพราะแถวนี้อยู่กันแบบเป็นแบบว่า บ้านเป็นหลังเนาะค่ะเนาะบ้านเป็นหลังอยู่ใครอยู่มันแบบว่าเป็นสวนมีสวนทุกจุดเนาะค่ะมีสวนทุกที่ นกน้อย โอเคใส่ถุงใส่ถุง มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อ ทำความสะอาดบ้านพี่น้องค่ะ ถ้าพ่อใหญ่อยู่นำเราเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ เฮ็ดแล้วเรามายกมาแยกเราจับหัน <laughs> วิไลเป็นคนที่แบบถ้าเฮ็ดความสะอาดบ้านเราวิไลสิเป็นคนที่แบบว่า อันนี้คือ น้ำส้มสายชูด้วยค่ะพี่น้องค่ะนี่คือน้ำส้มสายชูแต่ว่าพ่อใหญ่เราเอาไปใส่หม่องซักเสื้อผ้ากันหยังกับบ่ฮู้วิไลก็บ่ฮู้ดอกค่ะ พลาสติกเต็มแล้ว เบิ่งครัววิไลเด้อค่ะกินข้าวกินน้ำแล้วเบิ่งครัววิไลพี่น้องค่ะเบิ่งครัววิไลเด้อค่ะกินข้าวกินน้ำแล้วว่าครัววิไลหกขนาดใดวิไลว่าท่านเมียนเฮียนนั่นแหละค่ะ ยังบ่เมียนเฮียนนะคะกินแล้วเรียบร้อยยังบ่เมียนเฮียน กินแล้วเรียบร้อยพี่น้องคะนี่คือ เห็ดแชมปิญยองนะคะพี่น้องคะ คันถ้าถามว่าถ้าเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่ยามมื้อแลงเป็นหยังจังบ่เห็นวิไลนั่งกินนำที่วิไลเฮ็ดมาทุกคลิปทุกคลิปเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่แล้วแล้วเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่แล้ววิไลก็สิถ่ายนิดๆน้อยๆว่าพ่อใหญ่นั่ง กินข้าวผู้เดียวเนาะค่ะวิไลจะไม่ค่อย กินตอนเย็นเนาะค่ะตอนเย็นวิไลก็จะกินพวกยำวุ้นเส้นแต่ว่าห่อนึงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอันนี้ ซื้อมา3กล่อง ซื้อมา3กล่องแล้วถ้าเราใส่ตู้เย็นวิไลย้านรามันขึ้นเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าเอาไว้นานแบบว่าวันสองวันมันก็สิขึ้นเป็นเม็ดขาวๆมันจะบ่ดีเพราะวิไลซื้อมาแล้ววิไลก็สิมาลวกไว้จังซี่แล้วใส่ตู้เย็นลวก กำลังว่าสิเมียนของกำลังว่าสิล้างถ้วยล้างชามแล้วทำความสะอาดพี่น้องคะเบิ่ง <laughs> การสั่งซื้อของนะคะนี่ล่ะวิไลมักจงสิว่าไม่ได้อวยนะคะแต่ว่าบอกความจริงค่ะพี่น้องคะบอกความจริงในเรื่องแบบว่าเราสั่งของออนไลน์ทางบ้านเราเนาะแต่เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าบ้านเฮาว่ามาตรการแบบว่า เปิดก่อนจ่ายอย่างนี้ล่ะค่ะเนาะพี่น้องคะเปิดดูของก่อนค่อยจ่ายได้เนาะแต่ของเมืองนอกนี่เขาตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะอีหลีค่ะแต่เพิ่งว่าพ่อใหญ่สั่งอีหยังมากพี่น้องคะ อ้าวมาดูกันว่าพ่อใหญ่สั่งอะไรมาเนาะค่ะเนาะ กระดาษ <laughs> โอ้มีกล่องข้างในค่ะ อ๋อพี่น้องคะหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องที่พ่อใหญ่สั่งมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนาะพากันตรวจพากันเช็คไฟท้ายรถค่ะพี่น้องคะแล้วทีนี้ไฟท้ายรถมันแตกพี่น้องคะไฟท้ายรถอันเก่ามันแตกเดี๋ยวเวลาสิพาไปถ่ายเบิ้งมันเป็นไฟท้ายตรงหลังรถแต่มันแตกพ่อใหญ่สั่งไฟท้ายรถมาค่ะ สั่งกรอบมันเนาะค่ะกรอบไฟท้ายรถ ตัวใหม่เลยค่ะตัวใหม่แบบคันติดสั่งมาใหม่ โอเคหนึ่งชิ้น เก็บกล่องเอาไว้นี่สำหรับพ่อใหญ่ นี้ก็เอาไปทิ้งขยะ มาดูอันนี้นะคะมาดูอันนี้ก่อน ดูอันนี้เป็นอะไร หุ่น H Y U N หุ่นหุ่นไดหุ่นได <laughs> พี่น้องคะ เป็นกล่องสว่านค่ะ นี่ค่ะ เป็นกล่องสว่าน นี่ค่ะ พ่อใหญ่บอกว่าวันนี้พ่อใหญ่บอกว่าวันนี้จะมีของมาส่งเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเขาจะมีในใบนั้นพ่อใหญ่บอกว่าวันนี้จะมีของมาส่งสองกล่องแต่บ่หูเวลาบ่หูว่าเป็นอีหยังนี่ค่ะ สว่านกับไฟท้ายเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นซื้อของแบบนี้เนาะของอันนี้ถ้าเผื่อซื้อมันจะเก็บกล้องเอาไว้ค่ะเก็บกล้องเอาไว้เพื่อแบบว่าการันตีเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไฟถ่ายวิไลคิดว่าบ่เก็บดอกวิไลคิดว่าจะเอาไปทิ้งนะคะแต่สำหรับกล่องตัวนี้วิไลมันเราก็ มันมีอย่างนี้มานะคะเนาะวิไลก็จะเก็บไว้จังซี่ให้พ่อใหญ่ไว้ นั่นแหละค่ะที่วิไลบอกว่าคลิปก่อนๆน่ะคลิปก่อนๆน่ะวิไลเฮ็ดไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พี่น้องสิบ่ได้ยินคลิปก่อนๆที่วิไลเฮ็ดไปเกี่ยวกับการสั่งของในออนไลน์แหละค่ะพี่น้องคะวิไลมักตรงที่ว่าสั่งของบ้านเขาเจ้ามันตรงเป๊ะๆมันตรงเป๊ะๆแบบมันบ่คือบ้านเฮาเนาะอันไม่ได้อวยแต่เราเรื่อง เราไม่ได้อวยพี่น้องคะเราไม่ได้อวยแต่เราพูดความจริงเนาะค่ะเนาะของเขาบ้านเขามันแบบว่าการันตีได้อีหลีค่ะแถมเอามาแบบนี้เนาะค่ะเนาะแถมคุณสั่งแบบนี้ของมาแบบนี้พี่น้องคะทีนี้ ของกองน่ะพ่อใหญ่จะบ่เอาถิ่มกองเนี่ยเต็มค่ะพี่น้องคะจนกว่าจะครบ1ปี2ปีพ่อใหญ่จึงเอาถิ่มเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเขาสามารถเคลมกันได้ประมาณนั้นแหละค่ะ
ค่ะพี่น้องคะพาพ่อแม่พี่น้องเว้าม้อหอยสังมาตั้งว่าโดนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เวียกจักเที่ยบัดนี้กำลังสิลงมือเฮ็ดเวียกค่ะพี่น้องคะก่อนที่วิไลจะล้างถ้วยล้างชามพี่น้องวิไลก็เอาถั่วงอกมารดน้ำบ่แม่นถั่วงอกดอกค่ะเม็ดเมล็ดถั่วเขียวค่ะวิไลเพาะไว้เพื่อว่าไปกินขนมจีนบ้านเพื่อนวิไลจะได้เอาไปนำเนาะค่ะตอนนี้เพิ่งก็ได้แค่1คืนพี่น้องคะมันยังไม่ขึ้นนะคะวิไลก็เอาออกมารดน้ำบัดนี้ก็ได้เวลาล้างถ้วยล้างชามนะคะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขผู้สุขคนค่ะจะเป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง
เช่นเดิมอย่างเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้องคะ รักวิไลแล้วก็ชอบพ่อใหญ่มาร์คก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ